เจ๊นาง JO1
ฮะ เจ๊นาง JO1 ครับพี่น้องครับ
เจ๊นางเฟอร์นิเจอร์ JO1 Official ครับผมฝากช่องกับพอหยุดเด้
ทีมงาน ลูกศิษย์ของอัน
บอสโจครับผมทีมงานหลบมื้อนี้มาพอพอหยุดพอดีเขาฝากช่องกับพอหยุด
วัดโจ ครับ มื้อนี้กำลังไหลอัน รถกำลังไหลออกไปพุ่นน่ะ บ่ <laughs> ไปยัง
แย่งกว่าไรนี่
เคลียร์ออกแล้ว พี่น้องครับหน้าเวที เอาขอทางหน่อยขอทางหน่อยติดติดติดขอทางหน่อยขอทางหน่อย
เดี๋ยวรถเหยียบ โอ้ยไอ้เอ็ดดี้เหยียบมาเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับรถ หน้าเวทีเคลียร์ออกแล้วบัดนี้ โอเค นี่บัดนี้หน้าเวทีพี่น้องครับที่ตลาดเสรี พุทธมณฑลสาย 5พี่น้องครับ
เอาเสียซื้อมาเท่านี้บ่เสีย เสียซื้อมาเท่านี้เท่านี้
ขายเครื่องเดียว
เออคนที่ขายว่าเกียรติ19 บาทเนี่ย เออขายพอ150 บาท
นี่
ว่าคนขาย150นี่เงิน75 บาท
เพิ่นเลยให้ซ้ำนี่เลยดิ
เพิ่นเลยขอตัดออก
นี่ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้องครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง ก้อนนี้ไปแล้วพี่น้องครับก้อนดำๆเนี่ยไปแล้ว นักดนตรีก็ขึ้นตั้งแล้วพี่น้องตั้งเครื่องตั้งของแล้ว มันเบิ่งแล้วมัน
เบิ่งจังได๋มันก็งามเลย
สัมพอแล้วว่าอย่าให้ตัดออกเถอะแล้วว่า มันบ่มีหม่องตัดแม่น
คันอยากเร็ว แต่ว่าอีตัดงานออก
บ่ได้ มันบ่มีหม่องตัดคือแล้วว่าล่ะ
อีเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ด อีเพิ่มคนก็เพิ่ม อีเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
แม่น ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นแล้วก็คิดงานออกมาแล้ว
สวยงามอีหลี
แม่น คันตัดออกไปส่ำใดส่ำหนึ่งก็ส่ำบ่เว้าแล้ว
คันบ่เชื่อน่ะมาเบิ่ง
มาเบิ่งด้วยตาเนี่ย
ครับ
เนี่ย โพดแล้วเด้ๆ นี่แหม
ครับ อันนี้บ่ได้เปิดแสง เปิดแสง
แม่น เปิดมาแล้วนี่เป็นไดบัดนี้
แล้วคนก็สิว่ามันหลายโพดหลายตา อันนั้นคือลองเปิดใจลองมาดูก่อน
แม่น
ลองมาดูก่อน
อย่าไปถกปัญหาว่ามันบ่ทันจังซั่นจังซี่พี่น้อง
ครับ
เจ้าปัญหาทางนี้เดี๋ยวสิแก้เอาดอก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ค่อยแก้เอา ให้เลี้ยงหมู่ผม โอ้ย หมู่ผมว่าบ่ทันนี่
ตอนคือหมู่ผมอยู่บ้านเนี่ย ตอนผมไปวงสองเห็นบ่ 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่ม
ยังนั่น
โอ้ ใจยี่หลุด
ของใหม่
แฮงคนใหม่เบิด
อันนี้มื้อที่สามนี่
ครับ
อันนี้มื้อที่ แล้วว่าเริ่มเข้าที่แล้วเด้
ครับ
แล้วทีนี้ตั้งเวทีนั่นอยู่ในกรอบแล้ว
ครับ
เวทีอยู่ในกรอบ เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่บางส่วนก็ขึ้นไปเก็บรายละเอียดบางหนึ่งนั่นล่ะว่า
อันนี้แค่คุยกันแค่มื้อเดียว
แม่น
คันเราเห็นปัญหาไปเรื่อยเพิ่นก็สิค่อย
แม่น ค่อยแก้ไป ค่อยแก้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเหลืออยู่ลูกบางส่วน นี่ล่ะ คุยกันอยู่สองฝั่งนี่ล่ะบัดนี้นี่
ครับ
รถลำโพงนี่ล่ะ วางแผนกัน
ยังบ่โจว่าคันเฮ็ดง่ายๆ ก็เอาเงินเจ้าภาพง่ายๆ ก็ได้
มันก็ง่ายต่อไป
ปีเดียวมันก็
ได้ปีเดียวแล้ว ปีรุ่นไผสิจ้างเฮา
ครับ อันนี้ผู้ใดเห็นจังซี่ผู้ใดก็อยากจ้างเด้นี่
ไปแม่น ปีหน้าสิมีหยังอีกเนี่ย
ครับ
เอาเสี่ยนนท์เจ้าสิ หมู่เจ้าเฮ็ดงานเอาหยัง เอากล้ามหรือเอาเงิน
เอาเฮ็ดไป จังผมว่าแหละ ผมมาผมมีรถแห่คันเดียวเท่านั้นล่ะ
เนาะ กว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้
แม่น
มันภูมิใจ
แม่นครับ
เฮ็ดแล้วมันมีความสุข
มานี่ผมมาได้
ไผคิดว่าสิมีอันนี้แม่นบ่
สร้างสรรค์อยู่นี่แหละ
ไผคิดว่า
มีฮอดสองวงพุ่นน่ะเจ้าว่า
นั่นน่ะ มันเป็นบริษัทแล้วบัดนี้
แม่น
โดยที่เฮาบ่ได้คิดว่า
นี่แหละ มันสิเป็นบริษัท ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าอภิมหาศาลซาวด์ เพื่อไปจดทะเบียนพาณิชย์
โอ้ ซื้อแล้ว ได้ซื้อแล้ว
แม่นครับ อภิมหาศาลซาวด์แอนด์ไลท์
จังได๋ยังคิดได้
แม่เพิ่น
เอ้ แม่ เออ นี่แม่ให้มา แม่นบ่ เออ แม่นครับ แม่ให้มา
ครับ
นี่คุยกันอยู่เมื่อวานนี่ อันนี้ก็คุยได้นี่
แม่น
ว่าเฮ็ดแล้วแล้วนี่ เออ เฮ็ดจังได๋เนี่ยมันสิ
นี่ลำเพลินโชว์กะแข่งเสียงกับมอดย้อนอันนี้เลยเนี่ย
เจ้ มันตัดเจ้
ครับ
ขาด
ซื้อใหม่
บางเทื่อเก้าอี้เด้
เส้นนี่ 20,000 กว่าครับเนี่ย ของเชียงเสียงไส้สองเส้น
เม็ดละ
คู่ละ 50,000
ขายเป็นเม็ดบ่
อันนี้ 80 เมตร
80 เมตร เนี่ยเงินหมื่นน่ะ
อ้าว คู่นี่ 50,000 เนี่ย มันมีสองอันนี่ อันนี้เพิ่นลากไปแล้วเส้นหนึ่ง
นี่นะ
อันนี้ของไฟ ไฟเบิดหันนี่ก็เส้นเดียว จอเบิดหันนี่สองเส้น
ข้างในบ่มันเหลี่ยมเป็นท้องไว้ติฮะ
นี่ครับ
คันเราใส่ของดีมันก็ดี แต่ว่าคันสิว่าขอบคุณอาจารย์สร้างเด้
เมียน
ทุกอย่างแม่นว่าทุกอย่าง
มื้อเช้านี่ก็โทรมามื้อวานนี่ก็โทรมาโอ้ยพอใจอกพอใจกูอิ่มใจแล้วกูนอนหลับกินข้าวแซ่บหลายซั่นว่าก็แนวเว้ามีแต่กูกับมึงเนาะ
เออ
ก็ไอ้กับน้องกันเนาะก็อีว่างเด้
ไอ้ครับ
เออ
นี่
โอ้ยกูพอใจอะไรกูสิแม่
สำเร็จแล้วว่าติ
เมียน
มันก็เป็นความฝันของเราคือกัน
เมียนครับเราก็บ่เคยจักเที่ย
อยากเฮ็ด อยากเฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่มีโอกาสเฮ็ดคือว่าล่ะเนาะตอนนั้นบัดทีนี้มีแล้ว
ครับ เอาจังซี่ เว้าง่ายๆคันผมบ่ได้มาเฮ็ดอยู่เนี่ย ผู้ใดสิพาเราเข้ามาเอา
นั่นแหล้ว
แล้วผู้ใดเขาสิยอมรับ
เออ
คันบ่โจคัน
คุยกะลาบอกไงว่าไงว่ากะลารถแห่
เมียน
กับวงหมอลำใหญ่
คันบ่โจบ่ให้โอกาส
เออ
ทางด้านความคิด
มันนี่แหละพี่น้องเพิ่นต้องบอกว่าต้องให้เขาลองดูก่อน
ครับ
อีหลีคันสิเว้าบ่แม่นว่าเว้าหยาบเด้อพี่น้องคันสิว่ากะลารถแห่
ครับ
จังได๋จังสิมาเฮ็ด หมอลำใหญ่ได้
เมียนก็คือปีแรก
หมู่เจ้ามีความสามารถส่ำใดมีแม่นบัดทีนี้เป็นจังได๋เปิดโอกาสแล้วบัดทีนี้
ที่ผมโดนคอมเมนต์หลายๆนั่นแหละ ครับ
นี่ล่ะคนเฮาบางเทื่อความสามารถมีแต่มันบ่มีหม่องที่สิแสดงออก
บ่มีโอกาส ลางคนนี่ตอนนี้อยู่บ้านอาจจะร้องม่วนรำม่วนแต่ว่าบ่มีโอกาสที่ได้มาจับไมค์ขึ้นฮ้านใหญ่ๆคืออุ๋งอิ๋งนี่แหละเอายังไง
มันมีโอกาส แม่นหาลางคนร้องอยู่เรือนม่วนคือหยังนี่ คันบ่ไปพ้อ
คันบ่มาพ้ออุ๋งอิ๋งทั้งฮ้านสาวน้อยเฮ็ดให้จิรู้จักอุ๋งอิ๋ง
บ่แล้ว
เอิ้นรัตนาพรก็บ่แม่น
เอานั่นเว้าแล้วก็มาแล้วนั่นเอา เว้าแล้วก็มาแล้วบัดนี้นี่เอาลูกสาวเจ้าสิโตนฮ้านแล้วบัดนี้
เอาโอเคครับ
เอาเอาเอา
พี่น้องอยู่ดีมีแรง ความรักกันแข็งแรง
เอาเอาเอา เอา สิพากันตวนไปไสบัดนี้เอาเอา <laughs> ฮะ <laughs> ซ้ำนั่นล่ะเปิดเก้าดอก เปิดเก้าดอกบ่เปิดหลาย
สวัสดีครับพี่น้องครับผู้ใดมาแล้วเนาะ
มาแล้วมาบ่คือผู้ใดอีกต่างหาก
เอ้ย
เออ ทางพี่มีให้ย่างก็บ่ย่าง
สาวสวยไว้ใส
ทางพี่มีให้เข้าก็บ่เข้า เพียงจังไปเข้าทางนั้น ทางพี่เขาก็อ้อมมานี่ก็มาเข้าได้บัดนี้เอา
เอาหลายย่านรถ
กันเลยใช่ไหม
หลายย่านรถเหยียบ
มันบ่คือผู้ใดติ
กัน
มันสิบ่คือผู้ใด
พ่อเขาบอกให้เหยียบซ้ายนี่
แม่น
พอบ่ได้นักปานนั้น
พ่อใหญ่จ้อยอีกทางพ่อใหญ่จ้อยพ่อใหญ่จ้อยนักเลงแต่เด้ เรานักเลงแต่เด้ นี่
พยบทพยบท
เออ เพิ่นรีด
เร็วมาแล้ว เป้สวัสดีครับ ไม่หน่อยไปไหมครับ
หาหมอวันที่2จากหมอนัด ค่ะถ้านั่งรถมาแล้วก็นั่งรถกลับ
คันที่จะบินก็บ่กล้าอีก
บ่ยอมขี่เลย
หาพี่องหญิงลูก
แล้วแม่บีไปใส่เนี่ย
นี่จ้ะ
ไม่เห็น
เห็นคุยครับ ผู้ชายมาแต่ไส
ผมก็ฮอดป่าจากผู้สาวไปบ้างหันไหม
แน่
โอ้ย
ชนะซะนู่นเลย
เอาอีหลี
ชนะชนะเลย
มันเป็นพยานอยู่ในคลิปนี่เลย
เจ้าน่ะนำแม่นบ่
นี่อยู่ในบ่มันอยู่ในคลิป
บอ คนละคน
ว้า
โอ้ย คันย้านเมียก็จะเอิ้นชื่อว่านนท์เถอะเว้ย
เนาะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าชื่อนี่มาแฮงเด้ มาแฮง ชื่อนี่มาแฮงทุกอย่างเลยบัดเนาะ
เซ็นให้หน่อยจะได้ไหมมา ขายลอตเตอรี่ขาย
โอ้
เน็ต เน็ต ขอมือหน่อย
รางวัลที่หนึ่งสิไปอยู่แผง
จังหวะที่ไม่ได้เหมาแผงนี่
เอาแผงใส่แม่ซะนะ
เอ้า บ่แม่นเคยเห็นอยู่เด้ เซ็นแผงลอตเตอรี่ไหม
แม่น
แม่นบ่
แม่น เฮาก็เคยเห็น
เดี๋ยวทีละคนนะคะ
โอ้ย ข้อยสิซื้อแผงนี้แล้วเนี่ย
อันนี้ดิ อีกแผงหนึ่ง เหมาสองแผงกัน
คนนี้เลยนะคะ
เข้าแถว เข้าแถว สวัสดีพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้า คลิปนี้สบายดีพี่น้อง